อะไรนะ
ใน YouTube มันไม่ขึ้น
ลองกดเริ่มสตรีมมิ่งก่อนดิ
กดแล้ว stream
ใจเย็นๆดิ ที่เข้าเกม
เข้าแล้ว
โอ้โหคุยดู
ไปดู channel
น่าเกลียด คุยหรอก
เนี่ยมันเขียนว่า stream กำลังออฟไลน์
เฮ้ยลงหัวบอสก่อนไอ้เหี้ย
ทำที่อะไร
เฮ้ย
กำลังเริ่ม stream
เฮ้ยเวทีสวยจุง เวทีแล้วไอ้มอสเวที
เอิร์ธแล้วก็ไหนอันไหนต่อ
channel
อุ้ย
พี่ส่ง channel พี่ไปดิ
เฮ้ย
หาไม่เจออะ
ได้แล้ว
ต้องแล้วเจอแล้ว ไหนถ่าย OBS มาดิพี่มันเป็นไง ก็นี่ไงก็เอ้า ถ่าย OBS มาดิพี่ ถ่าย OBS มาถ่าย OBS มา
Hey, wake up.
ใน OBS อ่ะมันขึ้นนะแต่มันไม่ stream ใน YouTube
แป๊บนึงดิ
มันเรื่องมันมีของอีกเฮ้ย
พี่ใส่ยัง
ใส่แล้ว
ต้องใส่คีย์ใหม่ดิ ใส่คีย์ใหม่แล้วก็เริ่ม stream นะตรงเนี้ย พี่ถ่าย OBS ให้เอิร์ธดูก่อน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ได้กูมาดู5 ตัวเลยเว้ย
เริ่ม stream แล้ว
บอสไม่เคยเห็นเหรอเว้ย
ทำไมเน็ตพี่เป็นสีแดงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเป็นเน็ตสีแดงจะ stream ไม่ได้ต้องเป็นเน็ตสีเขียวว่าข้างล่างอ่ะ มันเป็นเขียวบ้างป่ะหรือว่ามันเป็นแดงตลอดเลย
เป็นแดง
ถ้าเป็นเขียวอ่ะ อยู่กับเน็ตด้วยอ่ะ ตามนั้นน่ะ